สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง รออีกแล้วทิพย์กับน้องบุญมาบุญมา
สบายดีพี่น้อง
อ่า ตอนนี้กำลังเดินทางเนาะพี่น้อง แต่ว่าจะมาเล่ามื้อเช้านี้ <laughs> ทิพย์กับน้องบุญมาไปประตูน้ำมาเด้เสื้อมาแต่ประตูน้ำพี่น้องที่จริงที่ว่าสิซื้อมาใส่เองนี่
เสื้อบ่ทันได้ซักใส่ก่อนแล้วพี่น้องสีน้ำหอมใส่
บ่ได้ ใส่บ่ได้ <laughs> ที่จริงมันแกกอยู่แอวนะบุญมา
แม่น
เบิ่งดู ที่พาแกกตั้งแต่หน้าเอิกพี่นะลง แต่ว่าบุญมาใส่พอดีเลยเด้ใส่พอดีเนาะแต่ว่าที่ใส่หั้นมันแน่นอัดตันเลยบ่คือพี่น้องก็เลยว่ายกให้บุญมาไปเนาะ
ไม่ ซื้อใส่คนละโตสุดท้ายได้เบิดสองพี่น้อง
ไปย่างเล่น อือ ไปย่างเบิ่งว่ามีเสื้อผ้าอิหยังที่ซื้อเมือให้แม่ขายได้บ่แต่ว่าส่วนหลายมันเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นเนาะ แต่ว่าแม่หั้นว่าบ่ขายเสื้อผ้าวัยรุ่นเพราะว่ามัน
ออกใหม่เรื่อยๆ
ออกใหม่เรื่อยๆตามบ่ทันเพิ่นว่า อยากไปซื้อเสื้อผ้าแบบตอนนั้นที่เคยซื้อมาให้แม่นงแม่มักหั้นนะพี่น้อง ตอนนั้นซื้ออยู่โบเบ้ แต่ว่ามื้อเช้านี้ไปโบเบ้ก็บ่ได้เลาะเบิดก็เลยบ่ได้ได้เนาะ ก็ได้แต่เครื่องเมือฝากหลานๆพี่น้อง มื้อเช้านี้ <laughs> สิมาเล่า มื้อเช้านี้ไปตั้งแต่เช้าๆพู้นนะพี่น้อง ตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะไปเลาะประตูน้ำ ไปมื้อเช้านี้พอดีไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในประตูน้ำเนาะ พอดีเจอคนต่างประเทศเพิ่นมาเที่ยวไทยก็คือคนอินโดนีเซียจากจาการ์ตาพี่น้อง ข้อยก็ไปนั่งลมกันคุยกันก็โดนเติบจนกินก๋วยเตี๋ยวกินเฝอแล้วพู้นแหละพี่น้อง ตำอิดหั้นที่เพิ่นเฮ็ดลูกชิ้นตก แล้วก็เลยอั่น อ่านะขอโทษเพิ่น say sorry หั้นนะพี่น้อง ไปถืกแข้งเพิ่นเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ถามทิพย์ ถามอั่นว่ามาเฮ็ดอิหยัง มาเวียกหรือมาเที่ยวอิหยังหั้นนะ แล้วทิพย์ว่ามาเวียก แล้วก็เพิ่นก็ถามว่าอั่นคิดว่าเป็นคนอินโดนีเซีย <laughs> แล้วทิพย์ว่าบ่แม่นเพิ่นว่าหน้าคล้ายคือคนอินโดนีเซียเลยหั้นนะอ้ายตอง นี่มากับอ้ายตองสุดหล่อพาหลงทางอยู่ห้างอีกเดะมื้อนั้น <laughs> อ้ายตอง บัดนี้น้องหั้นนั่งกินนั่งกินเฝอกับเขาเจ้าเนาะ แล้วเขาเจ้าคิดว่าน้องหั้นเป็นคนอินโด เขาเจ้าว่าหน้าคือคนจาการ์ตา จาการ์ตาอยู่ประเทศอินโดนีเซียนะ
คนอินโดมันหน้าสั่นจั่งซี้
จักแลเขาว่าคือคนอินโด
กลายไปกลายมาเป็นคนอินโดซะ
<laughs> ตอนนั้นคือกันไปอินโดหั้นเวลาแบบเข้าโรงแรมบ่ ร้านอาหาร เขาเจ้าสิเว้าเป็นภาษาอินโดนีเซียมาใส่ทิพย์เดะพี่น้อง <laughs> ตอนนั้นเนาะก็นั่งลมกับเพิ่นโดนเติบ ทิพย์ก็บอกว่าทิพย์เคยไปเที่ยวบ่อนใดแหน่อิหยังหั้นนะ เพิ่นหั้นก็เลยถามนั่นถามนี่ก็ลมกันหลายอย่าง เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษ เพิ่นก็มาเที่ยวมาเที่ยวไทยประมาณหนึ่งอาทิตย์นี่แหละ แล้วเพิ่นก็สิกลับไป หลังจากนั้นก็ออกมา ออกมาบัดนี้ ให้ทำอิฐหั้นไปประตูน้ำให้ต้องพาไป ต้องบ่พาไปเนาะ
บ่พาไปจั่งใดคนรับบาตรอยู่คือ
<laughs> ไอ้ตอนเช้าไอ้ต้องจะไปรับบาตรนะพี่น้อง ทิพย์กับน้องบุญมาพากันไปเนาะนั่งแท็กซี่ไป แล้วก็ตอนออกมา ออกมาจากประตูน้ำเรียบร้อยเนาะก็สิกลับทางเก่าได้บัดนี้ก็ข้ามฟากอีกฝั่งหนึ่งไปเนาะเพื่อที่จะขึ้นทางกลับ ถ้าประมาณสักซาวนาทีก็บ่เห็นเนาะบุญมา
แม่น
บ่มีรถพี่น้องบัดนี้ก็ขึ้นสะพานลอยย่างกลับคืนมาเด้บัดนี้ หาแท็กซี่คันใดก็บ่รับเนาะ <laughs> คันใดก็บ่รับก็ว่าจั่งใดก็บุญมา
เขา เขามีแต่ว่าเราถามว่า เออ เราสิไปบ่อนนั้นบ่อนนี้ เขาก็แบบว่าโบกมือให้เราว่า เออ บ่ไปจั่งซี้นะ
แล้วบัดนี้ทิพย์ก็ไปถามเองเนาะบางคันบุญมาถามบางคันก็ทิพย์ถามเราควักฮอดบ่สี่คันห้าคันมื้อเช้านี้ฮอดบ่
ฮอด
บ่ไปจักคนพี่น้องแม่นอีหลีบ่เพิ่นว่าแท็กซี่หั้นช่วงนี้บางคันน่ะนะเพิ่นสิรับแต่คนต่างชาติอีหลีบ่อ้ายต๊อก
ธรรมดา มันแหล่งท่องเที่ยวเดะหั้น
แม่นบ่ โอ้มันแหล่งท่องเที่ยว
อา หม้องเขา หม้องเขาที่ว่าเขาสิไปซื้อเสื้อผ้านะ
อาเขาก็เลยบ่รับคนไทยแม่นบ่
มันลางเทื่อเขาก็บ่อันนั้น มันใกล้มันหยังเขาก็บ่นะ
บ่ไกลนี่ สามจุดสี่ โลหนึ่ง
ก็นั่นล่ะ
เท่านี้ มันก็บ่ได้ไกลเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ไปหั้นนะโอ้มื้อเช้านี้แบบ <laughs> ย้านบ่ได้รถกลับนี่เนาะเพราะว่าคือเรื่องมีรถหั้นมีอยู่แล้วแต่ว่ามันมันสิใช้เวลานานนะพี่น้องบัดนี้หลังจากที่ถามรถหั้นนะคันใดก็บ่ไปก็ย่างขึ้นสะพานลอยอีกกลับมาหม้องเก่าอีก
อา
ก็ยังบ่ได้ได้ยืนท่าน่ะบ่ค่อยมีเนาะเส้นกลับเนาะส่วนหลายหั้นเส้นประตูน้ำที่ไปทางหน้าหั้นน่ะหลายแท็กซี่
แม่น
อ้าวแล้ว
บักหลายๆว่างอยู่
แล้วบัดนี้อั่นกลับมาได้จั่งใดบัดนี้
คันใดหั้นก็ว่างแต่ว่าคันใดก็บ่ให้บ่ให้ไปนำหั้นนะหลังจากแบบหาแท็กซี่บ่ได้หั้นย่างกลับคืนมาหม้องเก่าแล้วก็ไปถามอ้ายยาม
ครับ
อ้ายโบกโบกรถหั้นนะ
แป๊บหนึ่งค่ะไม่ได้ยินเสียงเลย
ที่เพิ่นระบายรถเข้าออกตามห้างหั้นนะก็ถามเพิ่นแบบว่าเราสินั่งรถไฟเอ๊ยบ่แม่นนั่งรถเมล์มาบัดนี้
ฮะ
อืม
หนูกำลังสิไปดอนเมืองอยู่
ลองนั่งรถเมล์มาเพราะว่าเห็นรถเมล์กายมาอยู่หั้นนะ
ยังอีก
แต่ว่า
เจ็ดกิโลฮอด
บ่รู้ว่าต้องนั่งสายใดหั้นนะแล้วก็ต้องไปต่ออยู่บ่อนใดเนาะก็เลยไปถามอ้ายคนนั้นแต่เลาว่าเลาก็บ่แน่ใจคือกัน
ฮะ บ่ได้ยินเสียงพ่อ
<laughs> บัดนี้ก็เลยบ่ขึ้นทำอิฐว่าสิขึ้นรถ
สิเมือวันที่สี่
รถเมล์หั้นนะพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้ขึ้นทีนี้ก็พอดีรถแท็กซี่มาก็
มื้ออื่นวันที่สาม มื้อฮื้อวันที่สี่
ได้นั่งรถแท็กซี่
โดยสิกลับบ้านวันที่สี่
จากประตูน้ำไปโพเพอีกเดะบัดนี้ แล้วก็ไปย่างรอบโบเบ้นี่แหละพี่น้อง มารอบนี้ทิพย์บ่กล้าเอารถออกมาขับเลยเห็นบ่มื้อวานนี้ก็พี่ต้องพาไปแล้วก็มื้อนี้ก็พี่ต้องพาไปอีกญ้อนหยังญ้อนว่าตั้งแต่มื้อที่ทิพย์เข้ามานะรถติดมาตั้งแต่พู้นทางเข้าพู้นน่ะตั้งแต่วังน้อยมา
อืม
ตั้งแต่แหว่เข้ามาทางหนองบัวทองนะรถติดตลอดเลยพี่น้องแล้วที่รู้สึกว่าป๊าปวดขาขนาดปวดเข่าขนาดเพราะว่ารถมันติดยาวเลยหลายกิโลตอนนั้นประมาณประมาณร้อยกว่ากิโลนี่แหละเข้ามาในกรุงเทพติดมาตลอดทางเลยเนาะแล้วก็พอมาในเมืองหั้นน่ะเดินทางอะนะบางทีนั่งแท็กซี่ไปบางทีไปกับอ้ายต้องหั้นน่ะรถค่อนข้างหนาแน่นกว่าแต่ก่อนขนาดตอนนั้นช่วงใดที่มาช่วงอลิแคนมาน่ะบ่ได้ขี่รถเนาะตอนนั้นอ้ายทองขับแต่รู้สึกว่าช่วงนั้นช่วงสงกรานต์น่ะพี่น้องรถก็คือว่าบ่หนาแน่นเท่าตอนนี้เดะแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้รถโอ้โฮหนาแน่นแรงติดเลยมื้อนั้นวันเสาร์น่ะยังติดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เห็นว่ายามใดก็ติดแล้วบัดนี้พี่น้องทิพย์ก็เลยว่าบ่บ่กล้าเอารถออกมาและอีกอย่างถ้าไปห้างไปหยังน่ะรถทิพย์ก็จอดบ่สะดวกเพราะว่ารถทิพย์มันช่วงยาวแม่นบ่ก็เลยว่าเอารถอ้ายต้องไปแล้วก็อีกอย่าง <laughs> ทิพย์ก็ย้าน
สะดวกสะดวกพร้อม
<laughs>
ค่ารถก็ถูกนำ
และอีกอย่าง
ตรงบ่
ตรงและอีกอย่างก็คือมื้อก่อนเนาะพี่ต้อง
ว่า
ที่เดินทางไปห้างนะพี่น้องตอนนั้นก็บ่ได้ถ่ายคอนเทนต์เนาะรถติดติดบัดนี้ไปฮอดบ่อนใดที่เราถึก
โอ้อันทางสิขึ้นอัน
สะพานหยังเกาะ
สะพานสะพานพระปกเกล้า
พระปกเกล้าเนาะพี่น้องจากที่แบบมันมีเลนใหญ่ๆนี่แล้วก็มันก็ห้อมเข้า
มันบีบเข้ามา
มันมันห้อมเข้ามาเข้ามาเราแล้วอยู่เลนซ้ายบัดนี้นะ
อืม
เลนซ้ายสุดเนาะบัดนี้มันยับเข้ามาแล้วก็อยู่บ่ทันแบบซื่อๆเลยแบบคือบ่ได้ไปเลยเนาะรถเนาะทิพย์ก็นั่งเล่นโทรศัพท์
แม่มัน มันจะมีรถบรรทุก
อ่าแล้วก็มีรถ
เขาบ่ให้บ่ยอมให้เราไปหั้นนะเพราะว่าเขาว่าเราอั่นเบียดเขาเข้ามา
แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยแบบจอดรถแล้วก็ลงมาหายอยู่ทางหน้า
ลงมาให้ คันแม่นไผเจอสภาพแบบนี้หั้นพยายามอย่าตอบโต้เด้อครับให้อยู่ซื่อๆเรียบร้อยแล้วก็ทำยิ้มนิดๆเรียบร้อยแล้วเขาเจ้าสิปล่อยเราไปดอกแต่ว่าคันเราไปโวยวายกับเพิ่นนี่หั้นมันสิจุดให้เพิ่นแบบมีอารมณ์นะมันสิสูนมันสิอันนั้นจั่งซี้นะ
เนี่ยไอ้ คือคือตอนคือทิพย์น่ะบ่เคยถูกแนวนี้จักเทื่อนะพี่น้องแบบว่ามื้อนั้นทิพย์ก็ตกใจเนาะว่าเอ้าถูกหายไคแต่ว่ามีอ้ายต้องมานำเนาะแล้วที่แรกก็บ่ได้เห็นเดะเพิ่นหายทิพย์นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หั้นนะนั่งตอบคอมเมนต์อยู่บัดนี้แนมขึ้นมาได้ยินเสียงเลามายืนหน้ารถเลย <laughs> เลามายืนอยู่หน้ารถอยู่นี่แหละรถเพิ่นอยู่ทางนั้นเนาะโอ้โฮแบบแต่อ้ายต้องเลาก็อยู่ซื่อๆ
เรา อยู่ซื่อๆ
เนี่ยเนาะ
อยู่ซื่อๆไว้เป็นดีที่สุดครับ
จักว่าเพิ่นผ่านมาเห็นคลิปนี้เพิ่นสิเครียดบ่จ๊ะแต่เราบ่ได้
ก็เฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง
เราเราบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็ที่มาเว้านี่คือแบบเล่าประสบการณ์ว่า
แม่น
บ่บ่เคยเจอจั่งซี้แล้วมันเฮ็ดให้ที่ว่าคิดย้านว่าเวลาสิขี่รถออกมานอกกับบุญมาสองคนในช่วงที่
อืม แม่นครับ
รถมันหลายจั่งซี้ทิพย์ก็เลยว่าหลีกเลี่ยงที่จะจะบ่ขับเพราะว่ามันแตกต่างจากทิพย์มาครั้งก่อนแรงอะนะพี่น้องเห็นบ่นี่ไปไสต้องไปกับไอ้ตองประมาณนี้แหละเนาะ
ต่างต่างคนก็ต่างหงุดหงิดเพราะว่ารถมันก็ติดเนาะเราก็เลยแบบว่าคันเจอสภาพแบบนี้หั้นอย่าสู่ไปนั่นเด้อครับอย่าอย่าไปใจร้อนใส่เพิ่น
มันบ่มีแนวใดเนาะ
เรายิ้มไว้ที่เป็นดีที่สุด
มันมีแต่แนวเสียเนาะไอ้ตองเนาะ
แม่นเสียเวลา
อย่ามันให้เขา
เราสู้ให้เขาเจ้าร้ายเราเรียบร้อยแล้วเราปลอดภัยมันดีที่สุดครับ
แม่น
อ่า
การแก้แค้นบ่มีหยังดี
บ่มีหยังดีเออ
ปล่อยวางดีที่สุด
แต่ว่าก็เว้าตรงๆว่าฝากถึงอ้ายคนนั้นแหน่เด้ออั่นผมขอโทษหลายๆเพราะว่า
<laughs> คิดว่าสิ
<laughs> เพราะ
คิดว่า
เพราะว่าเพราะว่าไอ้
คิดว่าสิเว้าหยัง
ผมขอโทษหลายๆรถทางหลังก็บีบมาทางนี้อันนี้เราก็นึกว่าข้อยก็นึกว่าเจ้าสิให้ข้อยไปนะข้อยก็เลยแบบอันนั้น
<laughs> น้องคิดว่าแล้วเจ้าสิฝากหยัง
เอ้าก็
มันมาก็
เราอย่าไปเว้าให้เพิ่นเดะ
มันมาก็นะคือกัน
บ่บ่บ่แม่นจั่งซั้นผมก็บ่รู้จักคือกันเพราะว่าผมก็เราก็ขับรถใหม่คือกัน
เออ ฮอดแล้ว เออก็ขับรถใหม่เนาะ
เออครับผม
แล้วก็ที่นี่เนาะสำหรับเรื่องรถอ่าหมดแล้วพี่น้องแล้วก็สำหรับเรื่องคลิปผ่านมานี่เขาเขาหยุดหยุดคือสองคลิปที่ผ่านมาที่ทิพย์เขามาแล้วไปลงไปลงเรื่องอยู่รถไฟมื้อนั้นหั้นนะพี่น้องก็คือว่าที่มันฟ้าวฟ้าวไปเพราะว่าต้องฟ้าวกลับมาเพื่อจะมาพักผ่อนแล้วก็
ใช้เข้านี่ได้บ่
เดินทาง
บ่ได้
เดินทางไปถวายเทียนนั่นเด้พี่น้องก็เลยแบบฟ้าวไปฟ้าวมาแล้วทีนี้ตั้งแต่นั่งรถแท็กซี่ออกมาหาพญาไทน่ะก็ใช้เวลาโดนโดนเพราะรถมันติดแรงอะนะแล้วพอขึ้นไปมื้อนั้นที่หั้นบ่รู้ว่าตัวเองหั้นบ่จื่อเนาะคิดว่าที่จะไปนั่นมันมันถูกหั้นนะคิดว่าเออเคยมาแล้วเข้าไปแล้วก็จะได้ขึ้นรถไฟหยังหั้นนะแต่ว่าพอดีไปฮอดมื้อนั้นแล้วก็แบบอืมฟ้าวแรงหั้นนะก็เลยแบบสแกนเข้าแล้วไปปอนออกย่างนำหลังคนอื่นหั้นนะไอ้ตองเลยเพลินหั้นนะ
อืม อืม
ทีนี้ก็ออกไปแล้วก็เลยบ่รู้ว่าตัวเองว่าออกมาหรือยังหรือจั่งใดแล้วเขาก็เบิ่งลาดเลาก่อนบ่ทันได้ถามคนหั้นนะหลังจากรู้ว่าเออน่าจะบ่ถูกแล้วแล้วก็กลับมาถามพนักงานหั้นนะพี่น้อง
อื้อฮือ
แล้วก็จึงหาอันทางไปอีกก็เดะก็คือพนักงานแนะนำให้ไปซื้อตั๋วใหม่นั่นแหละพี่น้องมีบางคนว่าปากก็มีคือบ่ถามเนาะคือในคลิปหั้นก็ถามแล้วเดะพี่น้อง
ป๊าดคือมาหลายแท้มาต้อนรับ
เพิ่นอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปเห็นแต่ชื่อคลิปขึ้นมาหรือว่าอาจจะเบิ่งบ่ทันได้สุดหั้นนะแต่ว่าทิพย์ก็ถามเนาะนั่นแหละพี่น้องคันคนบ่โง่ก็บ่ฉลาดเดะมันต้องโง่ก่อน <laughs> ยอมรับว่าตัวเอง
โง่ไว้โง่ไว้เป็นดีที่สุด
ตัวเอง <laughs> นั่นแหละ นี่แหละพี่น้อง มันก็มีพิษเนาะ คือเขาว่าเด้ อิหยังเกาะ สี่ตีนยังหูผาดบ่ สัตว์สี่ตีนยังหูผาด
เออ นักปราชญ์ยังรู้พัง
เอ๊ะบ่แม่น <laughs> ว่าจั่งใดก็นักปราชญ์ยังหูผิด สัตว์สี่ตีนยังหูผลาด
อืม
แม่นบ่ เออถูกแล้วเนาะ
สีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้ผิดโอ้บ่จักบ่จัก
ประมาณนั้น <laughs> จักบ่จื่อแล้วคำนี้ แล้วก็ไอ้ที่ไปหยังเกาะ
ไปยังอีก
ที่อันนี้นะ
มันคือหลายหม่องไปแท้
ที่เราไปอันนี้เราก็ถามคือกัน
โอ้อันไปอันอันอันไอ้ห้าง
เออ
โอ้โหอันอันน้องฝากถึงอัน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 คนทำความสะอาดหรือว่ารปภอย่างทั้งหลายเด้อค่ะขอโทษขอให้ขอขอบคุณหลายๆที่ว่าบอกทางโอ้ยดีที่สุดห้างนี่ครับอีหลีคันบ่เฮาบ่รู้จักหม่องออกหม่องใดก็ถามเพิ่นนะครับเด้อ
บ่ อันห้างนี่ค่ะ มันเป็นตาลงอีหลี เพราะว่ามันบ่ได้แบบว่าหลังคาน่ะมันบ่ได้เพียงกันหมดทุกชั้นเดะ
อืม
มันสิแบบ แล้วก็มันบ่รู้ทิศใดเป็นทิศใดเลยมันใหญ่เนาะ
มันใหญ่มันใหญ่
บ่เคยหาบ่เห็น
เออทางออกเพิ่นก็หลายอะนะ
แม่น
ทางไปหาอันอันพวกลานจอดรอกจอดรถนี่มันหลายหม่องหลายนั่น
นั่นแหละ
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดรองรับอ่าลูกทัวร์นั่นล่ะเฮ็ดรองรับผู้ที่ว่าไปใช้บริการนี่นะคันเราบ่รู้จักหยังเราก็ถามได้ทั้งทั้งอันทั้งคนทำความสะอาดรปภ
อืม
เออเจ้าหน้าที่ในหั้นเราถามได้เบิดเลยแหละถามเพิ่นเพิ่นบอกดอก
ส่วนหลายเพิ่นสิเป็นคนอีสานเนาะ
อืม แม่นถามโลดครับเดี๋ยวจะไปอาย
แล้วก็อีกอย่างชั้น
สุ
ชั้น ชั้นจอดรถเราน่ะมันบ่มีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนาะ
อืม
ทิพย์ก็ถ่ายรูปไว้คือกันเดะพี่น้อง แต่ว่า
แต่ว่าก็ยังหลงอยู่ <chuckles>
บ่ เราบ่รู้ว่ามันอยู่ชั้นใด เราพยายามอันนั้นอยู่ แต่น้องเดาเอาว่าต้องแม่นชั้นสี่ เพราะเราขึ้นไปประมาณสี่ชั้นนี่แหละ ตอนเราขับรถขึ้นไปหั้นนะ
อืม
นั่นแหละ
สิว่าหยัง
นี่เด้ นี่เด้ ทิพย์ก็ถ่ายไว้คือกัน มัน เอ็ม เอ ซี ซี นี่บ่อนเราจอดรถหั้นน่ะ
<laughs>
<laughs> ดีเดะมื้อเช้านี้ทิพย์กับบุญมาน่ะบ่ บ่ขึ้นรถเมล์น่ะ
อืม
บ่ซั้นก็สิมีปัญหาเรื่อง
อืม
<laughs> อันนี้อีกเนาะ มันก็ เราก็บ่ค่อยได้ขี่เดะ บ่ค่อยได้ขี่ญ้อนว่าเราบ่รู้เส้นทางซื่อซื่อ
อ้าวธรรมดา แม่นๆ
คันว่าเราไปแบบเส้นทางยาวเลยแหละ เออ เราไปนี่ไปหั้นนี่ขึ้นอยู่นั่นน่ะ แต่นี่เราเดินทางไกลน่ะเราบ่รู้ เราก็เลยบ่ทันได้ขี่ แต่ว่ามื้อหน้าก็สิลองนั่งลองเบิ่งพี่น้อง แต่ก่อนหั้นก็เคยนั่งเดะ ตอนนั้นไปกับ เอฟ ซี น้องนาเพิ่นก็พาขี่อยู่นะ แต่ว่าเพิ่นน่ะรู้สายเดะว่าสายนี้ไปฮอดนี้ อันนี้จั่งซี้ แต่ว่าเราน่ะบ่รู้นั่นเองเนาะพี่น้อง ประมาณนี้แหละสำหรับการเดินทาง
อืม
น้องกลัวมากเลยที่จะขับรถออกจากกรุงเทพ
เอ้ามันสิเป็นหยังอีกบัดนี้
มันติดแรง
มันติดก็ไปตามติดนั่นแหล้วเราก็ค่อยนั่นไปบ่ต้องไปอันนั้น
อืม นั่นแหละเนาะ
เบิ่งอยู่ดีก่อนสิออกรถ
อ่ะ ตอนนี้ฮอดที่หมายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเนาะว่าคลิปถัดไปสิเอาหยังมาฝากพี่น้องอีกประมาณนี้ มื้อเช้านี้ไปประตูน้ำแต่ว่าที่มันบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อ อ่า แต่ว่ามาเล่าสู่ฟังจากประสบการณ์ที่ไปเจอมื้อเช้านี้ <laughs> ยังว่าคือย้านบ่มีรถกลับ
อย่าไปย้านอย่าไปย้านอยู่ไสก็มีแต่คนอีสานทั้งนั้นล่ะเราถามเขาเจ้าได้เบิดคนอีสานเราน่ารักกะด้อ
อืม เนาะ
เออว่าแต่ถามเขาเจ้าก็บอกโลดเขาบ่ได้ไปอันนั้นหือ
มา แล้วก็มื้อเช้านี้ที่ไปน่ะเจอคนลาวหลายเดะ แต่ละร้านน่ะมีแต่คนลาว
นั่นตั่ว
อืม
ไปทางใดก็เว้าคือกันกับเรานั่นล่ะ
เจอคนบ้านเดียวกันอีกเดะ
ว้าย
เมืองเดียวกัน
ส่ง ส่งยิ้มให้ปิ๊งๆพู้นแหล้ว
<laughs>
<laughs> ธรรมดาบ่
อ่ะประมาณนั้นเนาะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ
บายครับ